เอาถังไปให้หน่อย
โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย ตัวเท่าเด็กเลย อ่ะ ไปช่วยหน่อย ไปช่วยหน่อย โอ้โห สำพ่อตาบ่ยอมเหรอแม่ โอ้ คุณตาทำได้แล้ว โอ้โห ตัวใหญ่มาก
โอ้ ตัวโคตรใหญ่
ตัวเท่าเด็กเลยค่ะ ใหญ่กว่าเด็กคลอดใหม่ เอามา มา มา ตาเงาะกับหลานเงาะ
ตัวโคตรใหญ่เลย
โอ้โห ใหญ่มาก
ตำน้องเค้ก
มันชนเค้กเหรอ
ตำน้องเค้ก
ปาด
ตำน้องเค้กโยนใส่หัว
แสดงว่าหมานนำน้องเค้กได้นี่เนาะ
ปลาบึก เห็นแต่หัวมัน มันต่ำที่แรกน่ะ
อุ้ย ตัวอะไร